สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะใช้ริบบิ้นสองสีนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว ห้าสิบเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่ง ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะ ที่ความยาว สามสิบเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ จะให้ริบบิ้นออกมาตรงนี้แบบนี้นะคะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาด หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นพาดมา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  หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ได้แบบนี้ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ แปดเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ แล้วค่อยดึงลงมานะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะ มาฝั่งด้านขวามือนะคะ แบบนี้ให้ลอดผ่านมาสามช่องนะคะ รวมทั้งเส้นของเขาด้วยนะ แบบนี้นะคะ แล้วริบบิ้นก็จะมาออกฝั่งด้านซ้ายมือ แบบนี้นะ ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นี่นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง อ้อมมา เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ แล้วก็ให้ลอดผ่านมาสามช่อง รวมเส้นของเขาด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ออกฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลัง กลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ หน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ จับกลีบให้ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ อาจจะย้ำนิดนึง ขึ้นมาได้นะคะ นี่นะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นนี่นะคะ นี่นะ ใต้เส้นด้านหน้านี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะ จับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ดูความสวยงามด้วย ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพลอยชมพู สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่ๆด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ